สวัสดีค่ะ มาต่อมาต่อตามติดชีวิตตูลู มาอยู่กับพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมือง
เอ๊ะ
มีดำมีดำไม่ต้องมีดำ โอ้มีดำเห็นผู้จัดการบ้านอื่นนะคะ โน่นโน่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูวัว
เออดูอะไรดูวัวอ๋อตรงนั้นมีวัว
วัว วัวกับตันเพื่อนงาน
อ๋อ
มาดูวัว ที่นู่นเขามีวัวอยู่หรอกเนาะ
อืมมีทุกที่แหละ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ทักทายนะคะ ทางช่องพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองแล้วก็ช่องพลายหนุ่มเสกช่องช้างแห่งานพลายหนุ่มเสกแล้วก็แล้วก็ช่องครอบครัวตัวกลม
อีพีสองครับอี พีอีพีสอง
อี พี สองนะคะ วันนี้เรามาในเส้นทางที่ไม่เคยมาไม่เคยเดินนะคะก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ
ชมบ้านเมือง
ชมบ้านเมือง อันอันโชเฟอร์ก็ดูทางด้วยนะครับโชเฟอร์อย่าดูแต่ข้างหลัง เดี๋ยวไปซนรถเขา
เรื่องจริงค่ะ
ยิ่งขับย้อนสอนเขาด้วยนะเนี่ย <laughs>
ย้อนสอนก็ย้อนสอน ย้อนสอนยังไงเนี่ย
อืมนู้นไปจอดตรงร่มนู้นเพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าบ้าน
แม่ ย้อนสอนยังไง
นี่แหละย้อนสอน นู่นเข้าไปข้างในหน่อยจอดในร่มนู่นน่ะ
นี่นะ
เออนู่นไปอีกตรงมุมนู่น นี่นี่นะ
นี่นะ
เออ จอดไปข้างในไปอีกนู่น อีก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 โอเค เออดับไว้ก่อน เดี๋ยวหมูก็มาเป็นแอดมินรอก่อน
อ่าสวัสดีครับ มาดูตัวลูครับมาดูตัวลู
เดี๋ยวดูตูลูเข้าไป อ่ะไหว้พระครูประกรรมก่อนเพราะว่าตอนนี้ถึงแล้วนะคะ จะถึงศาลพระครูประกรรมแล้วโบย่าตายาย วันนี้จะพาตูลูมากราบไหว้นะคะเป็นครั้งแรกเพราะว่าที่ประกรรมบ้านควานพาก็ตูลูไปกราบแล้ว
ครั้งแรกของชีวิต
นี้เหลือประกรรมฝั่งคุณปู่ฝั่งควานเล็กนะคะ
อืม
พาหนุ่มได้ไปไหน
เอ๊ะลงไปไหน
ผู้จัดการบ้านนั้นยังเยอะด้วยเลยเอง ผู้จัดการบ้านโอเล่เยอะมากเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกระโดดเอาแล้วกัดเลย
ผู้จัดการบ้านโอเล่เยอะ
อ้าวจะมาถึง
อืม ไป
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับพระครูประจำของ
ถึงสถานที่
ประจำตระกูลเราแล้วนะครับ
อ่าลงมา เดี๋ยวค่อยขับเดี๋ยวจะพาตูลู
โอ้ มันงาตามไปแม่
เดี๋ยวหมูขับไปตรงนั้นได้ไหม
เดี๋ยวจะให้คุณแม่เป็นพิธีกรรอแป๊บหนึ่ง
อืม เสียงตดตูลู
เกียรหาทางใจหาใจทางปาก
<laughs> อาหมูบอกว่าตูลูขี้เกียจหายใจทางปาก <laughs> ตดปรุดเลย
หายใจไม่ทันเลยหายใจทั้งคน
<laughs> เออสาธุเด้อเท่าไม่เท่าเอ้ยเนี่ยจูละเด้อเนี่ยตูลู นู่นนู่นไปแอบตรงนู่นนู่น เออเออเออชนกัน นู่น นี่ดำ
ตามอี
มีมี อันนี้ไม่มีใครอยู่เลย ทวดอยู่ไหน โอ้ทวด
คร
ครั
บั
บตูลูมาไหว้
กราบพระครูประกรรมเด้
ไหว้ศาลพระครูประกำเด้อหนูเท่าแม่เท่าเอ้ย
อเนี่ยขอบกรรมตัวกรรมเออตลอดมาเตียงห้วยเจ้าเนี่ย
นู่นปกปักรักษาคุ้มครอง
เราสมสารเด้อเราเท่าตัวเอ้ยเราเท่าสมเอ้ยส่วนมาสุขส่วนมามีส่วนมาปลามาแก้วมามีกัน
อืม เออ โอ้ยผู้จัดการไหม
เตียงห้วยจุกกับคุณตะแกรงตะแกรงเด้อเราสมสารเด้อตลอดปลอดภัยเด้อน้องเท่า
อืม
เออ
จู้ดุ้งตัวฮะ โอ้วันนี้วันนี้ผู้จัดการเยอะหน่อยนะคะก็เลยตูรูแบบว่ามีกลิงกลิง หมี
ประกันนะแม่กูแล้ว
เออทำประกรรมรับรู้แล้ว
เอ้ยเท่าสมเอ้ย
อืม
ต้นมาสุขต้นมา
อืม
ปลาต้นมาแก้วมาลุย
เราสมลาซาเด้อเนี่ยตูลูมากราบมาไหว้แล้วตูลูมารายงานตัว ถึง อ่าพระครูประกรรมนะคะ อืมช่วยปกปักรักษาช่วยฝึกช่วยสอนตูลูเด้อ ให้ตูลูเก่งเร็วๆอืม นี่เป็นช้างใน
ค่ะ
อืม
ได้เจ็บขาเหรอ
กระโดดรถ
กระโดดลงรถ
<laughs> ดูอะใหญ่กว่าทวดที <laughs> อ่ะ
เออตามขึ้นรถ
ไป ตอนนี้ไหว้พระครูประกรรม ตูลูมารายงานตัวกับ ปู่ย่าตายายแล้วนะคะนี่ มีดำขึ้นรถมีดำ ไปขึ้นรถ
บอกว่า ทำไมช้าแท้
ไปเร็วๆขึ้นไป มีดำมานี่มานี่มานี่ มีดำมีดำมาเร็วมาเร็ว ไปขึ้นขึ้นขึ้น
ไม่ได้
ลงมาเร็ว เออขึ้นไป ไปเดี๋ยวเรานำหน้าไปรอ ไปรอตูลูที่ แถวน้ำมูลเลยนะคะรถเด้อ
จับด้วย
ไปไปก่อนไปก่อนตูลูเสียว กล้องหมูทำไมมันเป็นแบบนี้โอ้ อ่ะเดี๋ยวไปรออยู่นู่นเลยนะคะอยู่ที่นี่นะคะ
ตอนนี้ครับตูลูก็มาแล้วนะครับ
เริ่มมาแล้วเดินผ่านรถนะคะ
ก่อนแม่อีแม่ เมื่อกี้แม่ไลฟ์ได้กี่นาทีอะเฮ้ยแม่ ถ่ายคลิปได้กี่
ก็ดูแบบว่าหยุดไว้อยู่นะ
หมูเพอกดนะ ครับตูลูไปถึงนู่นแล้ว
ประมาณห้าหกนาทีแล้ว หมีดำไม่ต้องลงหมีดำไม่ต้องลงนั่งนั่งนั่ง ตรงนี้จะผ่านชุมชน รถรา ก็จะเป็นหมู่บ้านขนาดเล็กนะคะเช่นเคย
ครับตัว
รถมาด้านหลังอีกแล้ว
ตอนนี้ครับตัวลูมาแล้วครับ
รถมาด้านหลังค่ะ
เย้ หมีดำ อย่าลงไป อยู่ที่ใครไม่เป็นบ่อหมีดำนี่
ดูก็จะเป็น เสียวรถเช่นเคยค่ะ ถ้ารถมาด้านหลังก็จะมี เสียวเสียว
ถ้ามาด้านหน้าก็ไม่เป็นไรหรอก
ถ้ามาด้านหน้าก็จะเออพอโอเคนะคะพอโอเคได้ มาเรื่อยๆค่ะมอไซค์ตรงนี้มอไซค์เยอะตรงนี้มอไซค์เยอะ
ถ้าตำรวจจะเข้าไปประชุมกับเขาบอก
เราจะเข้าไปประชุมกับเขาบอกบ้านผู้ใหญ่บ้านนั่นนะ จะรู้มารายงานตัว
โอ้ยตกใจหมด ให้ช้างกินเลยนะ ยายปุยให้
อืมยายอวยให้คน
แม่ แม่
หืม เอาไปวะ นู้นอ้อยปู่ยังมีอยู่ อ้อยปู่ยังมีอยู่เอาโยนไปนะหนึ่งสอง เอาไปสตาร์ท รถมาแล้วข้างหลังเร็วๆ รถรถ <laughs> ตูรูรู้ว่ามีรถมาด้านหลังนะเอาไปไปทางนู้นเออ เบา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  อืมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโอ้คนที่เหนื่อยสุดนะคะก็คือพลายสอนอ่ะไปไปอีกลูกไปอีก ไปอีกเรื่อยๆ
ไม่ไม่ไปแม่
อืม ลุมเด้อนั่นลุมเด้อ
แม่ทำนี้แล้วแม่
ไป
เฮ้ยหมี เจ้าหมีแม่
หมุนเจอรถหมุนตูลูต้องหมุนดูรถนะคะ ไปลูกไปให้พ้นโค้งว่าอยู่กลางอย่าอยู่กลางวะเนาะโอ้ เอ็งมาจอดอยู่ตรงกลางได้ยังไงเออเอฟเอฟบ้างสิเนาะ อืมอ่าไปใส่
ไอแม่
ไม่ชื่ออะไรไม่รู้ควานช้างบ้านท่าลาด มาแล้วมาอีกแล้ว โอ้โหเนี่ยค่ะ
อันนี้หมีดำอันนั้นหมาลาย
กว่าจะฝึกฝนกว่าจะเก่งนะคะ กว่าจะแบบว่าเนาะ เป็นช้างที่เก่งแสนรู้นะก็แบบนี้นะทุกท่านต้องใช้เวลาค่ะพัฒนาการ ยังอีกเยอะกับตูลูค่ะกับการ เจอรถเจอผู้คนนะคะ เพราะว่ามาแบบตัวใหญ่เนาะ ไม่ใช่มาแบบตัวเล็กเหมือนเชือกอื่นเขานะคะไปไปเรื่อยๆลูก
โอ้ตัวเล็กยังมากเลย
วู้ตัวเล็ก อย่าอย่ามาเฮานะ <laughs> ดูตัวเองด้วยนั่นน่ะดูตัวเองด้วย <laughs>
เล็กแต่
เอ้ยหมีดำอุตส่าห์สงบเสงี่ยมอยู่บนรถอ้าวอ้าวเห่าตูลูด้วย อืม
จิ๋วแต่แจ๋ว
จิ๋วแต่แจ๋ว อ่า มาเรื่อยๆเอออ่ะ ผ่านออกจากหมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อืม คนที่น่าสงสารที่สุดก็คือไพรสอนนะทุกท่าน <laughs> เพราะว่าต้องเหนื่อยและเกร็งมากนะคะ ซึ่งคอตูลูนี่ใหญ่เนาะ คนที่ขี่คือต้องโอ้โหกางขาเนาะ กางขาแล้วก็ต้องบังคับต้องใช้ไหวพริบต้องใช้ความสามารถต้องใช้ความอดทน หลายๆอย่างนะคะ ต้องยกให้เขาเลยช่วงนี้ต้องหมูก็ต้องบริการ คุณครูเยอะๆหน่อย
อะไร
ซื้อแบรนด์อัดฉีดคุณครูน้อยคุณครูเหนื่อยแล้วตอนนี้
ไม่ไม่มีไม่มีเงิน
ไม่มีเงินตายแล้ว อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามในช่องพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ อ้าวไปทางนี้สิหมูเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะคะสำหรับ อี พี นี้ สวัสดีค่ะ เอาหมูจะปิดช่องเลยไหมของหมูนะ ปิดคลิปก่อนไหม ไปทางนี้เราไม่จี้หน้าทางตู้เยอะ
เอ้า
ก็พูดอยู่ว่าไปนี่ไปนี่ โอ้ยหนอ เหนื่อยกับโชเฟอร์เลย บอกว่าไปทางนี้ไปทางนี้ก็ยังขับไปอีก เอาเอาดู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 เอาจอดก่อน โอ้ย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  อืม อ่ะเจอ ไปไป
เป็นเป็น
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ